That I'm at an all time.
นะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel The Boy Games นะฮะ มีตัว S โคตรเท่นะฮะก็ <laughs> นะก็สำหรับ Channel นี้นะฮะก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นะในการสอนสร้างหรือว่า สอนทริคต่างๆนั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดหรือ PVP หรืออะไรต่างๆนานานั่นเองนะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะฮะก็ เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมนะฮะก็โอเคเกิดมานะเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ทำการกดสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับวิธีการสมัครนะครับผมนะฮะก็มันจะมีที่จริงจะมีบอกนะเห็นไหมตัวหนังสือสีส้มนะเห็นไหมซึ่งเขียนตามนี้นะและไอ้ตรงนี้นะครับผมนะที่มันมีไอ้ที่มัน เหลี่ยมๆเรียกว่าไงวะ นะฮะแล้วก็เป็นรหัสผ่านเรานะ1 ถึง 6ตัวนะครับผมนะฮะก็โอเคนะฮะก็ <laughs> ที่มันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะเพราะเป็น texture pack นะฮะผมลืมเอาออกนะที่มันเป็นอย่างเงี้ย นะก็เพราะว่า ผมทดสอบมันเนี่ยว่ามันจะ lag หรือเปล่านะขนาดผมใส่ texture pack นี้มันยังไม่ lag เลยนะเอาง่ายๆมันยังไม่ lag เลยนะฮะก็ มันไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะสำหรับใส่ texture pack นี้นะก็สำหรับใครที่เคยดูผมรีวิว texture pack นี้นะจะแบบโคตร lag แบบชิบหายไปวอดเลยนะก็ถ้าเอาแบบ texture pack ออกนะมันจะลื่นมากนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็แนะนำนะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนาะโอเคซึ่งคนก็ยังไม่ค่อยมานะก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ชื่อบังกรีครับนั่นเองนะฮะก็โอเคเรามาดูส่วนต่างๆกันก่อนเลยดีกว่านะตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือกด4เพื่อดูวิธีการซื้อไฟล์นะฮะนี่นะครับผมนะให้เราพิมพ์ว่า buy file นะฮะ คือให้เราซื้อบินนั่นเองนะฮะไม่รู้ผมจะลองพิมพ์นะฮะว่าเราสามารถซื้อได้หรือเปล่า FLY ซื้อไม่ได้ว่าไม่รู้เป็นไรนะฮะมันน่าจะเป็นพวกยศหรือเปล่ายศ VIP นะฮะก็ โอเคเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้คือ info นะฮะหรือว่ากฎต่างๆนั่นเองนะฮะ ก็ดูดิมันเราสามารถที่จะมาอ่านกันเองได้นะก็ ห้ามขอ OP นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมีไม่ใช่เซิร์ฟต้องมีทุกเซิร์ฟอยู่แล้วนะห้ามขอ OP ห้ามด่าแอดมินนะฮะต้องมีอยู่แล้ว ก็อันนี้ก็เป็น owner นะฮะว่าข้อมูลต่างๆนานานะว่ามีใครบ้างนะฮะสกายครุงอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ ไปดีกว่านะฮะ โอเคนะครับผมนะเราไปดูฝั่งนู้นบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะฝั่งนู้น ผมว่ารู้สึกใส่วิจแพ็กนี่ <laughs> แม่งลายหูลายตามากนะฮะ เรามาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็น shop นะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นโซนของฟรีนะแล้วกด2ครั้งเพื่อการยืนยันนั่นเองนะครับผมนะ ก็ได้มาหมดเลย ใส่กรอบแป๊บนึงนะเพื่อความเท่และความฉายไลของชีวิตนั่นเองนะฮะ โอ้ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย วิธีการตั้งร้านขายของนะครับนะฮะมีบอกรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมแนะนำเลยมันไม่ lag เลยแหละนะฮะดูดิ และตรงนี้ก็เป็นโซนของการทำงานนั่นเองนะฮะการทำงาน นะหรืออาชีพนั่นแหละนะครับแล้วดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้คือการวาร์ปหรือ home zone อะไรต่างๆนานานั่นเองนะฮะเรามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับขนาดตัวได้นะครับผมนะฮะ เราต้องไปยศใหญ่ด้วยแหละนะฮะก็เติมมาได้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้โอเคนะฮะ ตรงนี้คือ home zone เอาชีวิตรอดนั่นเองนะฮะหรือการสร้างบ้านอะไรต่างๆนานานะฮะแล้วก็ PVP นะสำหรับใครที่หาของจนแบบโหดแล้วนะก็สามารถที่จะมาสู้คนอื่นตรงนี้ได้นะตายแล้วของไม่ตกด้วยนะฮะก็ โอเคแล้วตรงนี้นะฮะก็เป็น home zone ในการพื้นเรียบนั่นเองนะในการเน้นสร้างบ้านนะฮะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายโอ้โหไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม